เลยบ่ไปหาใด ถ้าไปไปหาใดได้ติดตึม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มีงานนะครับ หมู่บ้านเดิมนะครับ มาตอนหัวค่ำครับวันนี้ กะว่าจะไปตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะครับ โทรมาตอน สิบเจ็ดนาฬิกา แต่ว่าขับรถออกมาเติมน้ำมันนะครับ พอเติมน้ำมันเสร็จรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ไล่กันอยู่พักใหญ่พอดีโชคดีที่เจ้าของปั๊มเป็นช่างนะครับ กว่าจะออกมาได้นะครับ เอ้ย <laughs> เจอบังขายโรตีนะครับ ขับแซง โอ้โห มาค่ำๆมืดๆนะบัง ทางก็มีตะหลุมนะครับ กว่าจะออกมาได้แต่ละงานในทุลักทุเลนะครับ วันนี้เราก็อุตส่าห์ดีใจว่า เอ๊ะ ไฟหน้าทำไมเปิดปุ๊บติดปั๊บนะครับ ปกติแล้วจะไม่ค่อยติด ไปติดอยู่ใกล้ๆจะถึงงานนะครับ แต่ขับออกมาเติมน้ำมัน พอสตาร์ทควันขึ้นเลยครับ สายขาด น่าจะมีลงกาวที่ไหนสักแห่งนะครับ ก็เลยช็อตไดสตาร์ทต่อตรงมานะครับ ลูกน้องก็มาตามครับเนี่ย เจอทั้งลูกน้องเจอทั้งบังโรตีนะครับ ไปกันอย่างกับแห่ขบวนนะครับ ข้างหลังก็เจ้าภาพตามเองนะครับ บอกนานมาตามเองเลยไม่โทรแล้วนะครับ โอเคครับ เจอกันบ้านงานนะครับ จอดซ้ายอ่ะ อ่า จอดซ้าย ตอนนี้ยังไม่รู้ที่จอดนะครับ มันดับเครื่องไม่ได้นะครับ ผมถ้าผมลงไปคุยต้องดับเครื่องไว้มัน เดี๋ยวมันสตาร์ทไม่ติดนะครับ จอดไซ
เจ้าสิจอดนี้ที่แท้บอกคุณน่ะมงคุณน่ะ
หันไปทางนี้มันก็ดังออกนอกทุ่งนา
โอ้แม่งใครจะรู้เรื่องอยู่ในบ้านมันรู้เรื่องเลย
อืม
มันต้องไปแบบนี้ มาจอดอยู่นี่แหละแต่มันต้องไปพุ่นนิดหน่อยฝั่งนี้นิดหน่อย ลมพงฝั่งนี้ไปสองตัว
แต่จะเลือกฮอนไว้ให้ไว้ข้างหลังเหรอ
มีใช่ไหม เออ เออมีรถรถ
รอท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับกำลังเดินมาชี้จุดนะครับ ถ้าดับเครื่องมันสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็เลยยังไม่กล้าดับนะครับ เกียร์หาแนวห้องคาไหม
หาไม่หาก้อนหินแต่มาห้อง
นั่นล่ะ อีทเนี่ยเนาะ นั่นล่ะอีทได้ได้
นั่นไม่ไม่ยัง
เหรออีทอีท
ได้ที่จอดรถแล้วนะครับ บ้านงานอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ยังดีที่มีลูกน้องช่วยนะครับ ไม่นั้นแย่แน่เลย หม้อไหนครับ เดี๋ยวผมไล่สายก่อนนะครับ โชคดีนะครับ เป็นหม้อล่างสุดนะครับ เสร็จครับ
ไป
ลูกน้องเยอะไปเมื่อนี้
คู่หูครับผม
เฮ้ยเจ๊ไป
ปีคน
ตอนนี้ก็ติดไฟเสร็จแล้วนะครับ กำลังรับประทานอาหารนะครับ กับลูกน้องเจ้าถิ่นนะครับ เจ๋คนหล่อนะครับ เขาเขินเขิน นอนเฝ้ารถปะเนี่ย
เออ
นอนอยู่รถบ่
เออมันกลางมันกู
เด็กเด็กเฝ้ารถนะครับ มางานบ้านนี้เขาก็จะไปเฝ้ารถให้นะครับ สบายไหม
รีหมุนเนี่ยเด้อ
สบายปะ
อ่า
สบายบ่
นี่ครับ
โอ้ยเฮ็ดดีจังบักสัง สำบายปานไอ้เก๋วะ
นึกว่าออกทริป บรรยากาศ ตอนนี้อิจฉาเจมากเลยนะครับ เฮ้ยเฝ้ารถดีๆเด้อ
เออ
นอนอยู่นี่นะ
อืม
โอเคกลับบ้านก่อน
ฮะนวล
มื้ออื่นเช้า
นวล
ปิดไฟให้นำ
อืม นวล นึตื้อนึตื้อนึงมนึต้วมนึเด้อ
เออ เออเดี๋ยวเอาขนมมาฝาก
ยี่ขนมมาความนั่นเด้ กัน เว้าดีเว้าดี
ไฟติดเรียบร้อยแล้วครับ เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ มาดู คนเฝ้ารถกันอยู่หรือเปล่า สบายเลยนะครับ ตื่นแล้วเหรอเจ๊ สบายป่ะ
หลาย
โอ้นอนสบายเลยว่ะ ได้บรรยากาศจริงๆนะครับนายเจ หนาวปะ
นี่เด้
โอ้บ่หนาวแล้วสัน
จับบ่
ดับเลย
ยัง
เจ๊ แม่ถามพี่หลอกมาหาบ่
บ่
บ่มีติ นอนสบายเลยวะ
บ่ ยัง ครับ
อ่าดับไฟนำ
นี่เนี่ยทาง
เออไปดับไป
โอ้เดี๋ยวดังนวลเกือบในดีดอก
ทีโอ้ได้เกือบไม่มาใส่เนี่ย
เอ๋อเกือบขาด เปลี่ยนเปลี่ยนใน
อ๋อ <laughs>
เนี่ยเนี่ยถามดอก
คือคือเกือบพระแท้
หลัว เนี่ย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  หลัวเนี่ยเนี่ยเนี่ยใน เนี่ยเนี่ยเนี่ยใน
เป็นไห้
เดี๋ยว ครับ มันเรียกดีดี
ปิดปิดฝาท้ายน้ำ
เดี๋ยว
อืม
แล้วตึมตึมผม
คือฝนสิมาเนาะ
อ้วน
เออมันสิมาเนาะ แต่หมู่บ้านนี่เด้อล่ะ
คือว่าพายุจะเข้าบ่ครับ
แม่นมันแต่หมู่บ้านนี่ล่ะมันมามันก็หวด
ออกงานยามใดก็มีแต่ฝนห่ำ
พายุแต่ว่ามันสิมี
ฟ้าครึ้มๆนะครับ เหมือนฝนจะตกเลยนะครับ ช่วงนี้เขาก็ บอกว่าจะมีพายุฤดูร้อนเข้านะครับ อันตรายนะครับ หมู่บ้านนี้ผมเคยมาแล้วก็ เจอพายุจนเต็นท์ปลิวนะครับ เคยโดนมาแล้วนะครับ นี่ครับตำแหน่งรถเราจะจอดตรงนี้นะครับ ก็จะ เสียงก็จะชนกำแพงนิดนึงนะครับ บ้านงานตรงนี้ครับ พื้นที่น้อยนะครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ นี่ครับผู้ช่วยนะครับ ผู้ช่วยก็จะคอยเสียบไฟถอดไฟให้นะครับ เสร็จงานผมก็ให้ค่าแรงนะครับ ถึงไม่ให้เขาก็มาเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมก็ ให้นะครับ เพราะว่าเขาช่วยงานนะครับ ถ้ามีเจ้าอื่นเข้ามาเขาก็ไปช่วยแบบนี้แหละครับ ไม่ใช่ช่วยผมคนเดียวนะ เขาช่วยทุกคนนะครับ นี่ครับ จุดไหนที่เป็นทางเข้าเขาก็จะเดินไป เดินไปถอดปลั๊กนะครับ เพื่อจะ ม้วนหลีกเลี่ยงทางที่รถจะเข้านะครับ เป็นคนขยันนะครับ ต่อให้เราไม่ให้อะไรเขาก็มาช่วยนะครับ ผมก็เลย ให้น้ำใจเขานะครับ หลังเสร็จงาน เอามาเสียบให้ตรงนี้นะ โอเคครับ กาแฟพร้อมนะครับ กินกาแฟด้วยกันนะครับ เอาแรมมาใส่มอนิเตอร์นะครับ มอนิเตอร์แรมขาด
เนี่ยเนาะ
อืม ทางนี้อย่าเพิ่งถอดเอาไว้ก่อน
อันนั้นน้ำร้อนอยู่นั่นนะ
ครับ
น้ำร้อนเออร้อนกินตกอุ่น
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะนุ่น
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อ่าไปไปล้างหน้าไป แล้วค่อยมาใหม่
กินพวกนี้กัน
เออ ฟังบ่ให้เข้าใจบ่แม่
เออไม่ค่อยเข้าใจมันเว้าบ่ได้
คุยนำมันดู๋เลยเริ่มเข้าใจมันแล้ว
คือมันนอนบวนนอนหัวใต้
เอ้า คือบ่กินขนม
หมอน
มันเตรียมสาย
เรื่องบ้านฟังไปมีประกาศ
เอาก็ตัวไม่เข้าไปที่มันนั่น มันยังเนาะ มันเสื้อเสีย
อีกข้างหนึ่งเอาไว้เป็นมอนิเตอร์ในในห้องนะครับ ในบ้านก็เลยใช้ข้างเดียวนะครับ
เด็กตาดำดำก่อนวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบากออกเดินตามฝันก็หวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังทำเก็บวุฒิมสามอย่างน้ำเสียงใจที่มี กอบกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ ศักดิ์สิทธิ์เก็บ เก็บมี ขอเพียงได้ ในวง หอบเอาความฝัน มาจอดอยู่หลัง หัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ยังดีใจ ห้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำที่เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเห็นว่าลำเทื่อนี้ เอฟ ซี นำเขา หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง หัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ยังดีใจ ห้องยืนงง พอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำที่เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเห็นว่าลำเทื่อนี้ เอฟ ซี นำเขา กราบลงตักลุงป้า ให้ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาหลัง ทาง หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง เพิ่นดีใจ บ่ยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ
ครับ ก็จะเปิดประมาณนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้ใช้เสียงแรงนะครับ ก็จะเปิด ประมาณพอฟังนะครับ เพื่อไม่ให้เงียบและก็ไม่ให้หนวกหูนะครับ
กระจาย มันก็เรียกมันเสียเลยล่ะ บ่ ผมคุยกับสามคนหรอก
ดอกสะแบงบานแลงอยู่ทางหน้าเป็ดคือทอดบ้านเฮาแท้เด้ผู้อยู่ทางนั้นจักเป็น จังได้ บ่ค่อยสิอินหัวใจ คือจังได้พบพ้อ หน้ากัน จังดอกสะแบงเคยบานอยู่กลางท้องนา ปีนี้ต้องมาเป็นดอกสะแบงอยู่กลางเมืองใหญ่ สะแบงงามกลางป่าที่แม่นเมืองไกลอยากความจนบังคับเลยได้จำต้อง จากจร
ไปบ้านมาบ่
อาบอาบน้ำ
อ๋อไปอาบน้ำ วันนี้ทำไมลูกน้องตั้งเสาไฟตรงจัง ปกติแล้วจะเบี้ยวๆนะครับ รถก็จะรกๆหน่อยนะครับ เพราะว่า กลัวฝนนะครับ มีพายุเข้าก็เลย ปิด เอาผ้าใบมาปิดตรงนู้นตรงนี้นะครับ ครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ การเดินทางมา ติดตั้งและมาทำงานนะครับ การทำงานของผมก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ